เดียวได้อ้างว้าง ใจที่เธอ รักกันแสนตะวัน จนมาวันนี้ ที่เราได้พบกัน ก็รู้ว่าโลกของฉันได้แปลเปลี่ยนไป คำเพียงหนึ่งคำ ของคนคนนี้ ได้ทำให้รู้ ว่าชีวิตมีค่าเพียงใด เธอเข้ามาหา เข้ามาบอกหัวใจ ฝากคำที่ฉันนั้นเฝ้ารอคอย คำรักก็ ฟังแล้วข้างใน แค่นี้ใจฉัน ก็ลอยไปสู่ขอบฟ้า คนนี้ที่บอก เรื่องจริงใช่ไหมที่พูดมาช่วยส่งตาเราบอกกันอีกสักที คนเพียงหนึ่งคน แค่เธอเท่านั้น ที่คนอย่างฉัน จะฝันถึงทุกนาที ใจเดียวของฉัน ด้วยแรงที่ฉันมี จะมีให้เธอเพียงคนเดียว สวัสดีครับ
บวกไป 15 คะแนนเต็มๆครับกรรมการหันมาทั้ง 3 ท่านเรียบร้อย
สุดยอดสุดยอด
แค่นี้ใจฉัน ก็ลอยไปสู่ขอบฟ้า คนนี้ที่บอก เรื่องจริงใช่ไหมที่พูดมา
ช่วยส่งตาแล้วบอกกันอีกสักที คนเพียงหนึ่งคน แค่เธอเท่านั้น ที่คนอย่างฉัน จะฟังถึงทุกนาที ใจเดียวของฉัน ด้วยรักที่ฉันมี จากนี้จะมีให้เธอเพียงคนเดียว จากนี้จะขอรักเธอ
เ
มากับเพลงซึ้งๆเสียงนุ่มๆ
ใช่แล้วนี่ค่ะนี่ เอาที่ไหนกันมาเนี่ย
อะไรหรือเปล่าหลังไมค์หรือเปล่า
นะคะแต่คณะกรรมการของเราก็
หันมาสามท่านเลยฮะ
ฟังแล้วรู้สึกว่ามันนุ่มมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นหนุ่มเสียงหล่อของเราเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อพัดครับ อยู่ BQC ครับ
จบแล้วค่ะอีสิ
ขอเสียงปรบมือด้วยพัด
น้องพัดของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แน่นอนแล้วนะคะว่าคณะกรรมการของเราหันมา3 ท่าน
สามท่านครับบวกไปเต็มๆ15คะแนนครับแล้วรอดูคะแนนดิบอีกทีหนึ่ง
นะคะ ถูกต้องนะคะเดี๋ยว ใช่แล้วนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวให้นะคะ
นะครับตอนเช้า อ่ะ ไปพักนักร้องเราไปพักก่อนน้องพัดไปพักก่อนนะครับ
คนที่สองของเรา ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ